อย่าเพิ่งลง
เพิ่งลง เที่ยวทะเลกันนะคะทุกคน
น้ำใสมากเลยค่ะ นี่
จะหอยก็ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะพี่จัด เห็นไหมฉลาม
ฉลาม
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ตัวเล็ก
ไม่ตัวเล็ก อยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน ตรงนู้นเลยเหรอ มันไปหรือยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วมีกี่ตัว
มีกี่ตัวมูรีนับได้กี่ตัว
หนึ่งตัว โอ้ยมันไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
หลายตัว แต่หมูนี่แค่ตัวเดียวเหรอ
เมื่อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะค่ะเนาะที่ คณะป้าปุ๋ยเดินทางมาถึงเกาะสุรินทร์ แล้วนี่ก็จะเป็นเต็นท์ทั้งนั้นเลยเด้อค่ะเด้ อย่างบ่ถึง10 ก้าว ถึงชายหาด บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยเนาะ อันนี้มื้อเช้านี่ฝนมันตกเนาะ คลื่นก็เลยซัดใบไม้กิ่งไม้ที่มันแห้งมันหล่นลงไปค่ะ คลื่นมันซัดขึ้นมาเนาะ มันก็ เลยดูเหมือนสกปรกแต่ว่ามันบ่สกปรกเด้อค่ะเด้อเบิ่งทราย ทรายยังเนียนเลยค่ะ น้ำทะเลก็บ่ได้เหนียวคือจั่งฝั่งอ่าวไทยเด้อค่ะเด้อ พอคนเห็นคนแกล้งตายเลยนะหอย พอเห็นคนแกล้งตายเลยค่ะ ไปต่อละ โผล่หน้าออกมา ป้าปุ๋ยเคยไปหลายที่อยู่ค่ะ ไปหลายเกาะเนาะค่ะ เคยไปหลีเป๊ะ ไปกระบี่ ไปเกาะลันตา ไปเกาะมุก คือเกาะมรกต ถ้ำมรกตนั่นล่ะค่ะ แล้วก็เกาะกระดาน แต่ละที่ก็สิสวยแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยกับอ่าวไทยนี่จะแตกต่างกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าอ่าวไทยนี่น้ำทะเลจะเค็มแล้วก็จะเหนียว แต่ว่าอันดามันนี่น้ำทะเลจะบ่เค็มมาก แล้วก็บ่เหนียวเด้อค่ะเด้อ เวลาเราไปเล่นน้ำจั่งซี้ ทรายก็สิบ่เข้าไปในกางเกง บ่เข้าไปในเสื้อผ้าเราเนาะ ทะเลนี่คือทะเลอันดามันเด้อค่ะเด้อ ป้าปุ๋ยจั่งชอบมาเที่ยวทะเลแถบทะเลอันดามัน จั่งเกาะสุรินทร์จั่งซี้ ธรรมชาติสุดสุดค่ะ เขาก็จะเปิด6เดือนเนาะค่ะเนาะ ปิด6เดือน ปิดเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติเนาะค่ะ แล้วก็มันจะเป็นฤดูมรสุมนำ เกาะสุรินทร์ก็เลยจั่งปิด รู้สึกว่าจะเปิดช่วงปลายเดือนตุลา ปิดเดือนพฤษภาค่ะ เป็นช่วงหน้ามรสุมแล้วก็ปิดปรับปรุงธรรมชาติที่เกาะสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ฟื้นฟูธรรมชาติ นั่นล่ะค่ะ จั่งเกาะมุกหรือถ้ำมรกตจั่งซี้ น้ำจะเป็นสีมรกตเลยค่ะ สวย ทุกที่ก็จะสวยแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ จั่งนี่ธรรมชาติสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ห้องแอร์นะคะ จองก่อนล่วงหน้า 60 วัน ก่อนวันเดินทางนะคะ มันก็จะมี3เต็นท์ค่ะ ถ้าเต็นท์ธรรมดานี้ก็จะนอนได้3คน คืนละ900 นอนได้3คน แต่มันจะร้อนหน่อย เราก็สามารถถือพัดลมเล็กๆมาได้นะคะ เอามาชาร์จเอาเนาะ ซื้อแบตสำรองมาค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ จะปูก็ไม่ใช่ จะหอยก็ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะพี่จัด หืม เขาเรียกอะไรอ่ะ หืมปูเสฉวน ใช่เหรอ ไปทางนู้น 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 มันเริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้ว ไปทางนู้น ไปทางนู้น ใช่เหรอปูเสฉวน
ถ่ายแล้วค่ะ ทักทายทักทายสองนิ้วนิ้วโป้งนะแม่ <laughs> เยี่ยม
มาเที่ยวทะเลกันนะคะทุกคน
น้ำใสมากเลยค่ะ นี่
พาพี่สาวพา หลานๆมาเที่ยวค่ะ ตอนแรกพี่สาวสองคนชวนบ่อยากมาดอก โอ๊ยเคยไปแล้วล่ะทะเลว่าซั้นว่า เคยไปปัตตานีเนาะ อันนี้ก็เลยว่า โอ๊ย ทะเลที่เจ้าเคยไปกับทะเลที่จะไปนี่มันแตกต่างกัน
อันนี้น้ำมันขึ้นตัวนี้ น้ำขึ้น
ว่ามันแตกต่างกันเดะซั้นดอก น้ำทะเลก็บ่เหนียว เวลา อั่น ไปเล่น เวลาไปเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำทรายก็บ่ได้เข้าไปในเสื้อผ้าในกางเกงน้ำก็ใสซั้นดอก ก็เลยว่าเอ้าไปก็ไปว่าซั้นว่า ลูกชวนนำหั้นล่ะ ลูกสาวลูกชายชวนมา ก็เลยมา
คลื่นแรงเด้อค่ะมื้อนี้คลื่นแรงเนาะค่ะเนาะ มันมีข้อเชือกอยู่หน่อยจับสูง
เอานะ พร้อมยัง
ทำตัวตรงๆทำตัวตรงๆ
พร้อมยัง ไปเลย
โอ้ยโป่งเปิดแล้ว เอา
อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลงจับไปก่อนโอ้ย
ก็อย่าเพิ่ง
ทำไมปล่อยเร็วจังเลย
นี่ทำงี้ต่อไปงี้
ขาเกาะไว้เหรอ
วันนี้เล่นไหม
เราจะได้ไม่
ตัวจุกเล่นทราย ขึ้นไปก่อนลูก
ไปก่อนนะลุงจะให้ขึ้นไปเลยขึ้นไป
แขนน่ะหนูต้องแขนหนูต้องอยู่ตรงนี้นี่ข้อเชือกน่ะ
ขึ้นไปก่อน ดีดี ขึ้นไป
สองแขนสองแขน
เดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจับไปดิ
เอาขาสองขาขาหนึ่งเกาะไว้ขาหนึ่งเกี่ยวไว้ลูกเกี่ยว
เอาขึ้น
เอาขาเกี่ยวเอาขานี้มาเกี่ยวนี้ไว้นี้
ได้ยัง
ยืนยืน
ไปนะ
ปล่อยนะ
ห้ามปล่อยนะห้ามปล่อยนะ
หนูอย่าปล่อยมือนะหนูจับแน่นนะมือ
โอเคยัง
เอาไป
เอาเลยสองสาม
จับมันเดียวเลย
อย่าเพิ่งปล่อยห้ามปล่อยไปก่อน
อย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวไปก่อน
ลงเดี๋ยวให้พี่รับ
เอา คือว่า
แรงเลย
หมอไม่ได้อะไรยังหรือเปล่าหมอ มาหรือเปล่า โอ้ หมอ เจ็บปิ๊กปิ๊ก
ขยับมาขยับมา
นึกว่าถ่ายไงเอา พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมยังเอาเลย เอาถอดเกิบใช่ไหม
เดี๋ยวได้โดนไหม
โยนหมวกโยนหมวก
เอาเลยเลย เลยเลยเลย
หันหน้ามาหันหน้ามา
เอาละไปมาโอ้ย
แม่พอแม่ ไปเลย
ไม่ได้เจ๊ นี่มันตกเอฟลงเตี้ยเอาไป
<laughs> มาก่อนใช่ ไม่อย่าเพิ่งไปผลัก ใกล้ๆ
เอาแขนขึ้นสูงๆนะแม่เอาแขนลงต่ำเลยแม่
มันเกี่ยวกับยายหลับตาแม่ถ้าหลับตามันบินหัวเดียว มือตาเลย
มาเงอออก
เป็นได้อาการ
หลับตามัน
เป็นได้เป็นได้
บินหัวเดียว
มาแล้ว
ใช่ปูหมูดินไหม
อันนี้ปูพี่จ๋า
โอ้ ว้าว สวยจังเลย
ดูเรือสิ